รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านเลขานุการนายก ท่านปลัด ท่านหัวหน้าส่วน เจ้าหน้าที่ ท่านวิทยากรหรือครูฝึกอปพร ชุดป้องกันของขอนแก่น ครับ พี่น้องอปพร อบต.โนนธาตุ ที่เข้าร่วมกิจกรรมอบรมทบทวนในวันนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธี ปิดการฝึกอบรม ตามโครงการฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพร หลักสูตรทบทวน ประจำปี 2557 วันนี้ จากการ เข้ารับการฝึกอบรมตลอดเวลา 3 วันที่ผ่านมา ทุกท่านคงจะเห็นได้ชัดเจนว่า จำเป็นต้องใช้ฐานความรู้หลากหลายมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ จำเป็นต้องประยุกต์ความรู้ทั้ง ทางหลักวิชาการและหลักปฏิบัติ ใช้กับสถานการณ์ต่างๆเพราะสภาพ การในความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่แน่นอนตายตัว ดังนั้นความรู้และประสบการณ์ที่ท่านได้รับจึงเป็นเพียงเศษ เสี้ยวหนึ่งขององค์ความรู้ ที่ จะมาใช้ในการปฏิบัติ จึงจำเป็นที่จะต้องศึกษา เรียนรู้และ ทบทวนอย่างต่อเนื่อง การที่ทุกท่านได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ จึงเป็น เหมือนสนามทดสอบท่าน ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดสาธารณภัยขึ้น โดยเฉพาะสถานการณ์ในปัจจุบัน สาธารณภัยหรือภัยพิบัติต่างๆเวลาเกิดขึ้นแล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และส่วนราชการเป็นจำนวนมาก ผมหวังว่า ทุกท่านคงจะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อเกิดภัยต่างๆขึ้นในอนาคตต่อไป ผมจึงขอโอกาสนี้ แสดงความขอบคุณ ต่อคณะผู้ดำเนินงาน และวิทยากรที่กรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติมามอบความรู้เป็นวิทยาทานอันเป็นประโยชน์ต่อผู้ร่วม การฝึกอบรม และขอขอบคุณต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่เข้ามาร่วมโครงการตั้งแต่ต้นจนจบ และส่งผลให้การดำเนินงานโครงการฝึกอบรม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่ได้มุ่งหวังทุกประการ กระผมถือโอกาสนี้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนเดชะบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลให้ทุกท่าน ถึงพร้อมด้วยพลังแห่งความคิดพลังปัญญาพลังแห่งจิตใจใฝ่ดีเพื่อเป็นพลังแห่งการสร้างรังสรรค์ที่ ดีงามให้แก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ขอให้ทุกท่านจงได้รับสำลิดผลตามที่ทุกท่านมุ่งความ ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
วิทยากรเอาเลยให้ท่านวิทยากร ครับก่อนอื่น ต้องกราบขอบพระคุณ ทางครูฝึกนะครับวิทยากรทั้งสองท่าน คือท่าน ทิติพงษ์สังวาน ท่านวุฒิชาติโพเงินนะครับ ซึ่ง ท่านได้ถ่ายเทความรู้ ความสามารถที่ท่านมี ให้กับทางอปร ทั้งจากวันที่ 22 ถึง 24 นะครับ ไม่ว่า จะเป็น อะไรที่ท่านมีมานะครับท่านก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้ ทางคณะอปรขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับแล้วขอให้ทางคณะขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุโดยเฉพาะอปร ได้นำไปใช้ นะครับให้ถูก วิธีที่ท่าน ได้ ให้ความรู้ประสาทความรู้ให้แก่ท่านนะครับทั้งจากวันที่ 22 ถึง 24 ต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งขอให้ท่านปรบมือดังครับ เอาครับท่านวิทยากรครับเชิญให้พบปะอีกสัก หน่อยครับจะมีอะไรครับ
ขอบคุณ ก็คง